ค่ะวันนี้วิวก็จะมารีวิวนะคะ เจ้าสองตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนคือเอเซน่าแล้วก็ฮันนิตี้นะคะ เพราะว่าวิวเห็นแม่กินบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคนมันช่วยในเรื่องอะไรคือช่วยในเรื่องชะลอความ เหี่ยวย่นของ ผิวพรรณนะคะ แล้วก็ มีประโยชน์ ต่อการไหลเวียนเลือดนะคะ เจ้าสองตัวนี้ก็คือกินแล้วก็คือแบบมีสารสกัดมาจากผลไม้พวกเบอร์รี่นะคะ จะมีเบอร์รี่ มี เมลอน มีมะเขือเทศ มีสตรอเบอรี่ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ จะมีบีทรูทนะคะทุกคน เราจะมาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เราก็จะแกะเลย อ่า ก็จะเป็นซอง ซองแบบนี้นะคะทุกคน นี่จะเป็นซองอย่างนี้นะ ต่อมานะคะ เราก็จะแกะเจ้าตัวฮานิตี้เลยนะคะทุกคน นี่นะ มันก็จะเป็นซองแพ็คคู่นะคะ นี่ เราก็จะมาตัดกันเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะ นี่นะคะ ซองตัวนี้เราก็จะเทลงแก้วเลยนะคะ เป็นสี ขาวๆเนาะ เอเซน่าแล้วก็จะมาเป็น ฮานิตี้ก็จะเป็นสีม่วงๆชมพูชมพูนะคะ พอเราเอาผสมกันนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นสีชมพูอ่อนๆเลยนะ น่ากินใช่ไหมคะทุกคนดูสิ สีสวยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ